แต่กี้เจ้าของร้านอ่ะ มาบอกแฮขอนับพฤติกรรมอ่ะเปิ้นป่วยได้เตื้อลำไปอ่ะเปิ้นนักจำจำนวนมันมาได้อ่ะปลาคาร์ฟอ่ะพอคิงนับเปิ้นกรรมมันมีกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัวตัวแม่กี่ตัวคิงแยกคือเปิ้นเด้อ
ถ้าไปแยกได้ไรควาย
เอา ไปเดือดดังไปเดือดดัง
ปูตัวปูตัวแม่ ทิ้งยังมาแยกคนเดียวทิ้งแยกกัน
อะจืบครับผมเลิฟคาร์ฟเจียงไฮ้บริการอาหารและเครื่องดื่มพร้อมกับสระว่ายน้ำนะครับท่านสามารถลงเล่นได้
มันเล่นได้ที่ไหนอันนี้มาบ่อปลาคาร์ฟไอ้ควาย
เล่นได้เหมือนกันถ้าหอนอากาศอบอ้าวท่านสามารถเล่นได้นะครับ
ทิ้งยังมาเล่นคนเดียวเอง อันนี้มันบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ ที่มันเล่นเนี่ย
เล่นได้เหมือนกัน
นี่มาเล่น
แล้วลุงแล้วลุงเล่นไปกู้ผมก่อน
เล่นแหละ ห้ามมาเล่น
นี่อย่าง
ห้ามมาเล่น
โอ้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 โห หมอกสุดยอดครับนี่คือทะเลหมอก <laughs> ยิ่งกว่าภูชีฟ้านะครับ หมอกนักแต่นักว่านี่บรรยากาศนี่ก็ประมาณสามโมงป่านะครับหมอกยังมีอยู่ครับ <laughs> สุดยอดบรรยากาศครับผม
ฮะ
อะไรอย่าง
มันหมอกที่ไหน
เราจะบอกพอตามันมีมอนไง อ้าว
อันนี้มันเปลี่ยนควันแน่ยิ่งหันออก
เปิ้ลห้องหมอก
มาใจ
พอพ่อเต็มนะฮะมาหันครับบัดใจได้ยังหรอ ไปลุงชายลุก
จะไปไหนหมอ
โอ้ไปซ่อที่นั่งอ่ะซ่อที่นั่งเอาบรรยากาศ
ก็นั่งนี่ก็ดีเหรอ
โอ้บัดบัดทุกใจผมเตื้อมันหางามหาหมอแต่บัดทุกใจผมเตื้อไปซ่อตั้งลุ่มอ่ะตั้งลุ่มนักๆหน่อยไปไปสัมผัสบรรยากาศ
ฮะ
ด้านด้านล่างด้านล่าง โอ้ใช่เนี่ย ทีก็ได้อีฟรีอ่ะ เฮ้ย กินละใส่น้ำมีฟองอ่ะ
เนี่ย
พอแต่กี้เจ้าของร้านอ่ะ มาบอกแฮขอหน้าพฤติกรรมอ่ะเปิ้นป่วยได้เตื้อลำไปอ่ะเปิ้นนักจำจำนวนมันมาได้อ่ะปลาคาร์ฟอ่ะพอคิงนับเปิ้นกรรมมันมีกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัวตัวแม่กี่ตัวคิงแยกคือเปิ้นเด้อ
ถ้าไปแยกได้ไรควาย
เอา ไปเดือดดังไปเดือดดัง
ปูตัวปูตัวแม่ ทิ้งยังมาแยกคนเดียวทิ้งแยกกัน
เออ
หาแยกมาได้
ท่านก่อนหน้าเพื่อนบอกว่ามันมีกี่ตัวเพราะ
หานับมาได้มันนัก
เพราะ เปิ้นปล่อยหลายรุ่น แล้วทีนี้เปิ้นจำเปิ้นเอาสมุดที่เปิ้นจดไว้อะหาย
เออ หานับมาได้
ที่บักเกยจบเลขเฮียนคณิตศาสตร์ที่บักเกยอะหัดถามอย่างเนี้ย
มาเกย หานับมาได้ นับ
โอ้ เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยยังมาได้อีกเตือฮะว่า
เออ
โอ้ปลาดุกก็มีกันเนี่ย
ปลาดุกพ่ออย่าง
อ้าวขนาดนี้